ไงทุกคน ฉันชื่อว่าเฮลี่ อายุ สิบหก ปีค่ะ บอกหน่อย พ่อแม่ของคุณเคยให้คุณทำเรื่องที่คุณไม่อยากทำบ้างไหมล่ะคะ อย่างดนตรีหรือว่ากีฬา ไม่รู้ว่าทำไมแต่พ่อแม่ทุกคนชอบคิดเองว่าอะไรดีหรือว่าลูกต้องการอะไร ส่วนของฉันน่าเสียดายนะคะ ที่ไม่ต่างกันเลย พวกท่านไม่ยอมมองว่าความสามารถของฉันเป็นเรื่องที่พวกเขาคิดเอาไว้ทั้งนั้นนะคะ ก็ติดตามช่องนี้แล้วฉันจะเล่าให้ฟัง สักวันหนึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณก็ได้ พ่อแม่ของฉันเป็นครอบครัวนักกีฬาชื่อดัง พ่อฉันเป็นนักว่ายน้ำอาชีพ ส่วนแม่ของฉันก็อยู่ในวงการขี่ม้า ก็พอฉันหกขวบ พ่อแม่ที่รักพาฉันไปยิมครั้งแรก พวกท่านฝันว่าอยากให้ลูกเป็นแชมป์ยิมนาสติกโอลิมปิก แน่นอนว่าตอนนั้นฉันยังเป็นเด็ก เลยยังคิดอะไรไม่ได้ และไม่ว่าอะไรก็ตาม ฉันทำตามที่พ่อแม่อยากให้ทำ และเอาจริงๆนะ สองสามปีแรกฉันสนุกจริงๆค่ะ ฉันเรียนรู้การทำท่าต่างๆทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว แถมตัวก็อ่อนมาก พ่อแม่ของฉันชมไม่หยุดเลยเลยค่ะ แต่เมื่อโตขึ้นฉันก็คิดได้ว่านี่ฉันอยากเป็นแชมป์จริงๆงั้นเหรอ หรืออยากเล่นยิมนาสติกไหม วันหนึ่งฉันกำลังกลับบ้าน ระหว่างเดินผ่านพื้นที่เขตก่อสร้างก็เห็นคนกลุ่มหนึ่ง พวกเขากำลังทำอะไรที่น่าสนใจมากๆ เห็นพวกเขากำลังกระโดดและเล่นโลดโผนกันอยู่ ฉันสงสัยก็เลยเดินไปหาและถามว่าทำอะไรกันอยู่ พวกเขาตอบกลับมา มันมีชื่อว่าปากัว ก็คุณคงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่านั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้จักกับคำนั้นเลย หลังจากพวกเขาอธิบายให้ฟัง ฉันก็อยากที่จะลองบ้าง พวกเขาหัวเราะและบอกว่ามีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะกว่าจะเริ่มเล่นได้ แต่ว่าฉันก็บอกว่ามีโชว์เด็ดๆจะโชว์ให้ดู ก่อนจะกระโดดยืนมือเดียวอยู่ สองสาม นาที คุณน่าจะได้เห็นหน้าพวกเขา แน่นอนว่ามีคนมามุงฉันทันทีและถามว่ามาจากไหน จากนั้นฉันก็เริ่มเล่นปากัวและอยู่กับพวกเขาแทบจะตลอดเวลา ฉันเล่นผาดโผนมากๆ การฝึกยิมนาสติกเป็นประโยชน์ขึ้นมาเลย และมีประโยชน์มากด้วย ทำให้ไม่กี่เดือนฉันก็เริ่มเรียนรู้ทุกอย่างที่พวกเขารู้ และเล่นได้เก่งกว่าพวกเขาซะอีก ในที่สุดฉันก็เจอสิ่งที่ชอบจริงๆแล้วล่ะค่ะ แต่เมื่อฉันไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง พวกเขาดูผวาและบอกว่าฉันเป็นบ้า ยิมนาสติกเป็นกีฬาจริงๆนะ ที่ลูกทำน่ะมันไร้สาระสิ้นดี แม่ฉันตวาด ลูกทำให้เราโกรธมากนะ การแข่งขันสำคัญจะมาถึงแล้ว ตั้งใจกับการแข่งซะ พ่อฉันพูด ฉันกลับห้องด้วยความรู้สึกเจ็บปวดสุดๆเลย ทำไมพวกท่านถึงตัดสินใจให้ฉันตามใจชอบแบบนี้ ฉันจะเลือกสิ่งที่อยากทำด้วยตัวของฉันเอง แต่แน่นอนว่าฉันก็อยากให้พ่อแม่ภูมิใจในความสำเร็จของฉัน ก็ ฉันเลยกลับไปซ้อมแข่งยิมนาสติก และซ้อมปากัวกับเพื่อนๆไปด้วย วันหนึ่ง ฉันซ้อมท่ากระโดดสุดเท่บนหลังคาทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี และฉันก็กระโดดม้วนตัวและลงพื้น แต่วินาทีถัดมา จู่ๆฉันก็เสียหลักและหกล้มไหล่กระแทก มีเสียงดังเปาะ และฉันก็รู้สึกเจ็บมากๆ พวกผู้ชายรีบวิ่งมาหาและหามฉัน แขนฉันเป็นอะไรไม่รู้ พวกเขาเลยรีบพาฉันไปที่โรงพยาบาล และหลังตรวจอาการสั้นๆ หมอก็บอกว่าไหล่ฉันหลุด และก็ไม่ใช่อาการร้ายแรงอะไรเท่าไหร่ หมอดันไหล่ฉันกลับเข้าที่ไปแล้วพันไหล่เอาไว้ หมอบอกว่าฉันควรเลี่ยงกีฬาปะทะไปสักพักหนึ่ง ฉันไม่ได้บอกอะไร แต่ในตอนนั้น ฉันรู้ว่าอีกสองสามวันจะถึงการแข่งยิมนาสติก และเมื่อกลับบ้าน ฉันว่าซวยแล้ว และฉันคิดถูก พ่อแม่ของฉันรู้เรื่องที่เกิดขึ้นท่านโมโหมาก แม่ตวาดว่าฉันไร้ความรับผิดชอบ และไม่สำนึกทุกอย่างที่พ่อแม่ทำ และพ่อก็พูดอย่างเสียใจว่าความรั้นของฉันทำลายอนาคตในวงการกีฬาด้วย ฉันไม่เคยบอกพ่อแม่ว่าฉันไม่อยากเล่นยิมนาสติกมานานแล้ว และฉันก็ไม่คิดจะเป็นแชมป์กีฬาโอลิมปิกอีกด้วย ฉันต้องพันไหล่เอาไว้สองสามวัน ไม่ออกกำลังกายตามที่หมอสั่ง ในที่สุดวันแข่งก็มาถึง ฉันถอดผ้าพันแผลออก <sighs> แขนฉันไม่เจ็บแล้ว ทุกอย่างดูโอเค ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าและเริ่มวอร์มร่างกาย เมื่อถึงตาฉัน ฉันก็เดินไปที่ราวโหนไม่ลังเล ฉันกระโดดและเริ่มทำการแสดง แต่โอ๊ย แต่ว่าจู่ๆความเจ็บปวดก็แล่นเข้ามาในแขนทันทีที่ขยับ ฉันจับไว้ไม่อยู่และร่วงลงบนเสื่อ ไหล่ของฉันยังไม่หายดี และความเจ็บปวดก็กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง เล่าสั้นๆเลยคือคะแนนฉันแย่มาก ฉันตกรอบการแข่ง เมื่อถึงบ้านฉันก็พันไหล่เอาไว้อีกครั้ง พ่อแม่ไม่ด่าฉันด้วยซ้ำ พวกท่านเศร้าและนิ่งเงียบ แต่ตอนมื้อค่ำแม่บอกว่าผิดหวังในตัวฉันแค่ไหน ลูกอยากจะทำอะไรก็เชิญเลย ยังไงซะมันก็ไม่รอดอยู่แล้ว แม่บ่นคำของแม่ทำให้ฉันโกรธอย่างที่สุดเลย ฉันตอบก็ได้ ยังไงหนูก็พอกับยิมนาสติกแล้ว ทั้งคู่จะได้ไม่ต้องขายหน้าเพราะว่าหนูอีกไง ฉันกลับขึ้นห้องและตัดสินใจไม่พูดกับพวกท่านหนึ่งสัปดาห์เต็ม สองสามวันต่อมาฉันพักไหล่ให้หาย แล้วก็นั่งคิดอีกแง่หนึ่งฉันดีใจมากที่ไม่ต้องเล่นยิมนาสติกแล้ว เพราะว่าฉันไม่สนุกเลย แต่ว่าพร้อมกันนั้น ฉันก็อยากจะพิสูจน์เส้นทางของตัวเองให้พ่อแม่ได้เห็นเหมือนกัน และแล้ว ฉันก็ตัดสินใจว่าอย่างเดียวที่ฉันทำได้ดีก็คือปากัว ทันทีที่ไหล่ฉันหายเจ็บ ฉันก็กลับไปหาเพื่อนที่เล่นปากัวอีกครั้ง ฉันอยากเจอพวกเขามาก และไล่ตามส่วนที่ไม่ได้เล่นแทบตาย และซ้อมเล่นต่อ ก็ฉันเลยซ้อมทุกวัน และไม่นานฟอร์มของฉันก็กลับมาดีอีกครั้ง ผ่านไปสักพักเราก็เริ่มอัดคลิปลีลาของเราด้วยมือถือและทำมิวสิกวิดีโอด้วยกัน มันเท่มากค่ะ ฉันแนะนำให้ทำช่อง YouTube และอัพขึ้นไป จะต้องทำให้มีคนรู้จักเรามากขึ้น และจากนั้นเราก็จะเป็นคนดัง เราอดคิดไม่ได้ว่าจะทำได้เหรอ แต่เราก็มีช่องจนได้ เราอัพวิดีโอใหม่สัปดาห์ละ สองสาม คลิป ไม่นานคนก็เริ่มติดตาม และวิดีโอก็มีไลค์แรกด้วย จากวันนั้นผ่านมาหลายเดือน ฉันอัพวิดีโอทักษะปากัวพร้อมกับเพื่อนๆไปหลายคลิป แต่ทำไมไม่รู้ช่องเราก็หยุดโต แล้วเราก็ยังไม่ดังเลย พ่อแม่ยอมแพ้ในตัวฉันไปนานแล้ว และไม่สนว่าฉันจะเอาเวลาไปทำอะไร มันเจ็บนะ ฉันอยากให้พวกท่านภูมิใจอยู่ วันหนึ่งฉันไปเที่ยวที่สวนหลังบ้านกับเพื่อนปากัว อากาศร้อนเราก็เลยเล่นน้ำให้สดชื่น เราโยนรับบอลใส่กัน และมีคนเอาธนูกับลูกธนูมาและบอกว่าเราน่าจะแข่งความแม่นยำกัน ฉันนอนบนเก้าอี้ตากแดดและมองหนุ่มๆแข่งกัน และและแล้ว ฉันก็คิดไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันเดินไปหาและบอก มีใครทำแบบนี้ได้มา พอพูดจบ ฉันก็ยืนด้วยมือและเหนี่ยวลูกธนูด้วยเท้า แล้ววานให้เพื่อนอีกคนหยิบธนูใส่อีกเท้าให้หน่อย ฉันใช้เพียงเท้า เหนี่ยวสายคันธนูและยิงออกไป และฉันก็ตกใจเพราะเข้ากลางเป้าเลย เพื่อนฉันถึงกับขนลุกกันเลยละค่ะ พวกเขามาลุมล้อมแล้วบอกว่าฉันเก่งไม่ธรรมดาเลย ฉันดีใจที่ทำให้ปาร์ตี้คึกครื้นขึ้นมา สัปดาห์หนึ่งผ่านไปฉันก็ลืมเรื่องทักษะยิงธนูไปแล้ว และทันใดนั้นเพื่อนคนหนึ่งก็พูดตอนที่เราซ้อมกันบอกว่ามีอะไรจะมาโชว์ ปรากฏว่าเขาถ่ายตอนปาร์ตี้ริมสระเอาไว้ด้วย เขาอัพวิดีโอลงช่องเรา และที่ใต้วิดีโอมีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าให้ฉันติดต่อไป ดูเหมือนว่าเขาจะมีข้อเสนองามๆมาให้ ฉันแปลกใจนะ คือว่านี่ใครเนี่ย และพวกเขาต้องการอะไร ฉันเลยตัดสินใจลองดูหน่อย และโทรไปตามเบอร์ที่พวกเขาทิ้งเอาไว้ มีผู้หญิงรับสายและบอกว่าเป็นโปรดิวเซอร์รายการโชว์ความสามารถชื่อดัง เธอประทับใจในทักษะของฉันก็เลยแนะนำให้ฉันมาเข้าร่วมรายการด้วย โอ้โห ในที่สุดฉันก็ได้โอกาสแจ้งเกิดแล้ว แน่นอนว่าฉันตกลงและรีบไปบอกข่าวดีให้พ่อแม่ฟัง แต่เมื่อฉันบอกว่าจะไปเข้าร่วมรายการ พ่อแม่กลับไม่แยแส แม่บอกฉันว่าเสียเวลาเปล่าที่หลงคิดว่าฉันน่าจะทำอะไรดีๆในชีวิตได้บ้าง ฉันยิ่งเจ็บใจมากกว่าเดิมและตัดสินใจ ตัดสินใจว่าจะทำให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาคิดผิด ฉันเริ่มซ้อมการแสดง เพื่อการนั้นฉันยืมธนูจากเพื่อนและเอาเป้ามาตั้งไว้หลังบ้าน ฉันต้องซ้อมเยอะมากที่จะยิงด้วยเท้าโดยไม่มีใครช่วย และผ่านไปไม่กี่วันฉันก็ทำได้ดี และแล้วก็ถึงวันแสดง พวกเขาเตรียมชุดและอุปกรณ์พิเศษสำหรับการแสดงไว้ให้ฉัน ผู้ชมเยอะมาก เยอะกว่าตอนที่ฉันแข่งยิมนาสติกอีก นอกจากนี้รายการถ่ายทอดสดทางช่องทีวีเจ้าใหญ่อีกด้วย ตอนนี้ฉันกำลังจะดังแล้วงั้นเหรอ ในที่สุดก็ถึงตาฉัน เลยรีบออกไปหลังเวที แบบว่าฉันกังวลหน่อยๆนะ จากนั้นก็ยิงธนูห้าดอกด้วยเท้า และทุกดอกเข้ากลางเป้าหมดเลย หลังยิงดอกที่แปดผู้ชมปรบมือกระหึ่ม และเมื่อแสดงจบ พวกเขาก็ตื่นเต้นกับการแสดงของฉัน ขนาดกรรมการยังปรบมือให้เลยและในตอนนั้นฉันดีใจที่สุดในชีวิตเลยละค่ะ บางทีอาจจะดีใจที่สุดในโลกเลย มันน่าเสียดายมากที่พ่อแม่ไม่ยอมมาดู พวกท่านก็บอกว่าเป็นแค่งานอดิเรกซึ่งไม่เกี่ยวกับอาชีพกีฬาเลยสักนิด หลังจากนั้นฉันก็กลายเป็นคนดังที่สุดในกลุ่มของเรา เมื่อฉันได้ออกทีวี ฉันก็กลายเป็นคนดังของเมืองเลย และฉันก็ทำได้ด้วยตัวเองจากความสามารถเฉพาะตัว แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เย็นวันหนึ่งฉันได้รับสายจากตัวแทนคณะละครสัตว์ระดับโลก เขาบอกว่าเห็นการแสดงสุดยอดของฉันบนเวทีและเขาประทับใจมาก เขาเสนองานที่คณะละครสัตว์ให้ และเราจะได้ออกแสดงรอบโลก ฉันไม่อยากเชื่อดวงตัวเองเลย เพราะว่าเรื่องนี้คือสิ่งที่ฉันวาดฝันมาตลอดเลย ฉันเป็นคนดังและมีแฟนคลับนับล้านทั่วโลกด้วย ฉันรีบวิ่งไปบอกพ่อแม่ด้วยตัวเอง ตอนนี้พวกท่านต้องยอมรับแล้วว่าฉันประสบความสำเร็จแน่ แต่หลังจากเล่าให้ฟัง แม่ก็ตอบอย่างไม่แยแสอีก เฮลี่ ลูกน่าจะเป็นนักกีฬาระดับโลก นั่นสิที่น่าภูมิใจ ไม่งั้น ลูกก็เป็นแค่ตัวตลกในคณะละครสัตว์ธรรมดา และเหมือนเดิมพ่อกับแม่บอกให้ฉันทำอะไรก็เชิญเลย แต่ไม่รู้ทำไม นี่เป็นครั้งแรกที่เจอเรื่องพวกนี้ ที่ฉันไม่โกรธพวกท่านอีกแล้ว ฉันเริ่มคิดว่าพวกท่านจะสื่ออะไร พ่อแม่ฉันพูดถูกเหรอ หรือว่าพวกท่านแค่ไม่เข้าใจว่าความดังในสมัยนี้นั่นเป็นยังไง ฉัน ฉันไม่รู้อะไรเลย คุณเลือกข้างใครคะ บอกฉันในคอมเมนต์มาเลยนะคะ ฉันสับสนจริงๆ